ไปลพบุรี
ฟัง
ผมมาจากเยี่ยมแม่ที่ระนอง
โอ้แต่น้องน้ำกำลังท่วมเลยนะ
ใช่ นี่ของลุงเองเหรอ
ใช่ มันลงฤดู
ลุงกำนันอ๋อลุงกำนันเหรอ
เพราะ ใช่ผมเคยเป็นกำนัน
เหรอโอ้
แต่เกษียณแล้ว
เกษียณละ แล้วขายทุเรียนเป็นไงบ้างขายดีไหม
ก็พอได้อะฮะ
ขายทุเรียนมีตังค์มาเป็นกำนัน
เออ
แล้วมาเอาผัวกำนันทำไมไม่รู้
ฮะ
โดนปั้มแล้ว
อืม อืม อันนี้ตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหิน
อ๋อหินเหล็กไฟเหรอตรงเนี้ย
ใช่ฮะ
โอ้
หัวหินขึ้นไปนี่ก็เป็นทะเลแล้ว
เหรอ หินเหล็กไฟของหัวหินเนาะ
ได้
จังหวัดประจวบ
ได้จังหวัดประจวบ
อืม
ตำบลหินเหล็กไฟ
บายพาสเนี่ยบายพาสโตโยต้า
อ๋ออ๋ออยู่ติดกับบายพาสโตโยต้าตรงนี้นี่
ครับผม
เส้นสายนี้เขาเรียกบายพาส
วันก่อนผมมานะไม่ได้ขายหรอกตรงเนี้ย ผมก็เลยไปแล้วไปได้ไป ข้างหน้าเขาลุมมาตุ้มซื้อกันผมก็เลยลงไปซื้อกัน
ผมใส่ร้านลูกสาวแล้วผม
อันนี้เขาเรียกทุเรียนหมอนทอง
อันนี้
ป่าละอูอ่ะ
หมอนทองปลาหมอน
ปลาเด้ง
ฮะ
ปลาเด้ง
ทองปลาละอูปลาเด้งนั่นแหละ
ป่าเด้ง
ปลาละอูเป็นพี่ปลาเด้ง
เหรออันนี้ป่าเด้ง
เอาติดกันอย่างเงี้ยตำบล
จ้ะ
แต่มันอยู่ติดกันป่าละอูกับป่าเด้งเนี่ยมันติดกันอ๋อ
ครับตำบลติดกัน
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมาก
เนื้อสวยเปลือกบางนะมอนะ